ค่ะ พบกันช่วงเย็นนะคะสำหรับวันนี้ก่อนปิดคาเฟ่เนาะก่อนปิดคาเฟ่นะคะ เจอกันอีกสักครั้งหนึ่งหลายคนถามมาในแชทเยอะแยะมากเลยในเรื่องของการใช้ product ผลิตภัณฑ์ แล้วก็สรุปย่อๆ ง่ายๆได้ไหมพี่เมย์ว่าผลิตภัณฑ์หลักอะไรบ้างที่ใช้ในการเลี้ยงแล้วทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายดังนั้นนะคะ ในการเลี้ยงปลาของพี่เมย์ทั้งหมดนะคะ ก็จะใช้ผลิตภัณฑ์แค่ 4 ตัวหลักนะคะ ในเรื่องของการเลี้ยงนะคะ เพื่อนๆสำหรับใครที่พรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์ไม่รู้จะไปไหนมาที่คาเฟ่ปลากัดสมุทรปราการได้เลยนะคะ พิมพ์ Google Map ว่าคาเฟ่ปลากัดสมุทรปราการมีที่นี่ที่เดียวนะคะ กดสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าของพี่เมย์ได้เลย กดสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าของพี่เมย์นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่พี่เมย์จะมาแนะนำในวันนี้ 4 ตัวหลักที่ใช้ในการเลี้ยง ก็จะเป็นในเรื่องของน้ำก็คือแทนนินสกัดมี 3 สูตรสี ควบคู่กับยาป้องกันเชื้อโคไตไซด์และอาหารนำไปคลุกกับวิตามินอะมิโนไวต้านะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่จอยกันเข้ามานะคะอ้าว เดี๋ยวขอเข้ามากันอีกนิดนึง เดี๋ยวพี่เมย์วันนี้หลาย ๆ คนถามว่าเห็นอาหารกับวิตามินอะมิโนไวต้าบอกว่าต้องคลุกต้องผสม คลุกยังไงล่ะผสมยังไงพี่เมย์จะคลุกและผสมให้ดูนะคะ แล้วก็จะให้กินให้ดูว่าต้องทำอย่างไรนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด save กดแชร์ให้พี่เมย์ด้วยนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูในเรื่องของการ คลุกและผสมกันเลยดีกว่านะคะอูมาเที่ยวกันได้นะคะ ตอนนี้พี่เมย์จะกำลังจะปิดคาเฟ่ค่ะ เพราะว่าจะเป็นเวลาใกล้6 โมงแล้วนะคะ ก็ปลากัดมีหลายสายพันธุ์พี่เมย์เคยไลฟ์หลายรอบแล้วเนาะเกี่ยวกับแต่ละสายพันธุ์ของปลากัด แต่วันนี้พี่เมย์จะมาในเรื่องของไอ้นี่ค่ะ ในเรื่องของ การใช้ Product ผลิตภัณฑ์และการแนะนำสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอสวิตช์นิดนึง อันนี้พี่เมย์กำลังนั่งอยู่โซนด้านหลังนะคะ เมื่อกี้ไลฟ์สดผ่านอีกแอปหนึ่งไปนะคะ ก็เลยมาไลฟ์อีกแอปหนึ่งนะ โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ Flip Camera โอเค มา เริ่มจากอาหารกับวิตามินนะคะพี่เมย์เชิญ พี่เมย์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมงานชื่อเมย์เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเบื้องต้นอย่างนี้ก่อน พี่เมย์เทน้ำทิ้งก่อนค่ะ เทน้ำทิ้งก่อนค่ะซ้ำ เฮ้ยเสียงอะไรอะ ปลากระโดด โอเค เทน้ำทิ้งก่อน เทตรงนี้ก็ได้ค่ะ บ่อปลาคาร์ฟเลยค่ะ พี่เมย์เทบ่อปลาคาร์ฟเลย เทได้ อ่ะ เปิดน้ำประปาจากก๊อกนะคะ เปิดน้ำประปาจากก๊อกนะคะ เปิดน้ำประปาจากก๊อกมาค่ะ เปิดก๊อกเลยค่ะ อ่ะพี่เมย์วางเรียงกัน3โหลค่ะ แป๊บนึงนะคะ พี่เมย์เปิดน้ำประปาพี่เมย์จะใช้แทนนินสกัด3สีให้ดูว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องง่ายนะคะกระจึกกระจึกเดียวเอง พี่เมย์จ๊ะ นี่จ้ะโอเค วางจ้ะโอเคก็เปิดน้ำประปาจากก๊อกนะคะหลังจากนั้นแทนนินสกัดเราก็จะมี3สีให้เลือกสีส้ม สีทอง และสีฟ้านะคะในเรื่องของค่าน้ำนะคะเพื่อนๆสามารถใช้แทนนินสกัดควบคู่กับยาป้องกันเชื้อโคไตไซด์ในอัตราป้องกันทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำใหม่เรื่องน้ำจบที่2ตัวนี้เท่านั้นค่ะแทนนินสกัดเลือกสูตรสีใดก็ได้ประสิทธิภาพเหมือนกันต่างกันแค่สีน้ำเท่านั้นวันนี้ใช้อีกสีอีกวันนึงใช้อีกสีมี3สีตามตะกร้านะคะมี3สี50 ซีซีขนาดทดลองนำไปใช้ได้เลยค่ะโอเคน้ำประปานะคะมีองค์ประกอบน้ำที่สมบูรณ์ที่สุดหมายความว่าถ้าใช้น้ำดื่มน้ำกินอย่างที่บอกนะคะ ทำไมมีกฎหมายกำหนดนะคะว่าน้ำดื่มน้ำกินห้ามมีแร่ธาตุเกินกำหนดไม่งั้นคนกินเดี๋ยวทำไมเป็นนิ่วดังนั้นจะต้องมีหัวกรองในการกรองแร่ธาตุออกดังนั้นถ้าเกิดเอามาใช้เลี้ยงปลาในระยะยาวปลาจะมีอาการครีบเครื่องอ่อนแรงนะคะครีบเครื่องฉีกขาดง่ายนะคะปลาเลี้ยงได้ลูกปลาเลี้ยงได้จะไม่โตเพราะขาดแร่ธาตุดังนั้นองค์ประกอบของน้ำที่สมบูรณ์ที่สุดน้ำกินอย่าใช้ค่ะใช้น้ำประปาเลยเปิดมาจากก๊อกแถมทำไมมียาฆ่าคลอรีนมาให้ด้วยมันฆ่าหนอนสมอปิงใสต่างๆมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพียงแต่เราต้องสลายคลอรีนมันเราก็สลายง่ายๆด้วยแทนนินสกัดไงหูกวางไม่ต้องใช้เกลือไม่ต้องใส่ใบหูกวางไม่ต้องหาน้ำประปาไม่ต้องพักแทนนินสกัด3สีน้ำใส่ได้เลยแทนนินสกัดของพี่เมย์ไม่ได้เอาใบหูกวางนะคะมานั่งหมักแล้วมากรอกขายให้คุณลูกค้ามันคือกระบวนการสกัดกระบวนการสกัดต่างจากกระบวนการหมักการหมักเวลาโดนแดดแอมโมเนียจะเยอะขึ้นค่าน้ำจะเป็นกรดมากขึ้นซึ่งแตกต่างจากแทนนินสกัดของพี่เมย์เกิดจากกระบวนการสกัดนะคะเป็นตัว buffer ไม่ให้ค่า pH มีความเป็นกรดหมายความว่าคุมยาวๆตลอดนะคะน้ำจะเสียช้าลดแอมโมเนียในน้ำกดตะกอนต่างๆลงสู่ก้นพื้นถ้าสมมติใครใช้ก็จะเห็นว่าบนน้ำยังคงใสแต่ว่าเศษตะกอนต่างๆอยู่ก้นพื้นทั้งหมดไม่ได้เกิดจากกระบวนการหมักเอาใบไม้มาหมักแล้วเอามากรอกขายนะคะเป็นกระบวนการสกัด อัตราการใช้มีอัตราการใช้ที่แน่นอนทุกซีซีที่ใส่ความเข้มข้นของแทนนินไม่ได้ต้องกลัวว่าจะไม่เท่าใบหูกวางจะบอกว่าอัตราสม่ำเสมอและเข้มข้นกว่าใบหูกวางพืชที่เรานำมาสกัดไม่ใช่ใบหูกวางแต่นำมาจาก พืชที่ไม่มีสารโทษแฝงเลยใบหูกวางมีสารโทษแฝงนะคะเราเลือกพืชที่ไม่มีสารโทษแฝงดังนั้นคนที่ใช้แล้วจึงจะรู้ความแตกต่างและเห็นความสุขของปลาว่ามันเป็นยังไง ต้องบอกว่าเห็นความสุขของปลานะเดี๋ยวคุณจะเห็นเองถ้าคุณได้ใช้ สินค้าอยู่ในตะกร้ากดได้เลยเราจะลองใส่น้ำส้มก่อนค่ะ1 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะคะเปิดอควาแทนนะคะแทนนินสกัดน้ำที่เห็นในโหลนะคะเป็น 0.5 ซีซีก็คือน้ำครึ่งลิตรพี่เมย์ก็จะใช้ในอัตรา 0.5 ซีซีมี syringe ไปให้ใช้ดึงสารขึ้นมาที่เลข1หรือเลข0. เลข1ก็คือ1 ซีซีเลขพอพี่เมย์ใช้ 0.5 ก็ครึ่งหนึ่งของเลข1นะคะแค่นั้นเองแล้วทำไมง่ายนิดเดียวเปิดน้ำประปาจากก๊อกหยดเข้าไปเลยค่ะน้ำส้ม นะคะ ไม่ต้องรอด้วยนี่ใส่ปลาตามได้แล้วเพราะอะไรสลายคลอรีนแล้วคุณจะเอาน้ำยาวิทยาศาสตร์มาทดสอบคลอรีนกี่ร้อยกี่พันรอบก็ไม่มีเพราะมันคือวิทยาศาสตร์ ไม่ได้ใส่แทนนินสกัด3สีนี้ไม่ได้ใส่สารเคมีนะคะ ไม่ใช้โซเดียมไทโอซัลเฟตไม่ได้มีการใส่สีแต่เป็นกระบวนการ ในเรื่องของการใช้ธรรมชาตินะคะแล้วก็เป็นนวัตกรรมของคนไทย แทนนินสกัดนี้มีที่ขายที่ไหนไหมไม่มี ประเทศอื่นมีขายไหมไม่มีคุณสมบัติแบบนี้ที่เดียวในโลกพัฒนาโดยทีมวิจัยและผู้เชี่ยวชาญ5ด้านเป็นสุดยอดสินค้าและ product มีจำหน่ายไปหลายประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ เรื่องจริงไปหาได้เลยไม่มี อันนี้นะคะก็เหมือนกันค่ะใส่ไป 0.5 cc ต่อน้ำ1ลิตรนะจ๊ะ น้ำฟ้าน้ำทองก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อมาน้ำฟ้า จบแล้วใส่ปลาตามได้เลยทันทีที่โมเลกุลเนี่ยเห็นไหมร่องรอยของสารเนี่ยมันเจอกับคลอรีนนะคะคลอรีนสลายทันทีแล้วค่ะไม่ต้องกังวลมี3สีน้ำให้เลือกส้มทองฟ้าหลังจากนั้นใส่แทนนินสกัดแล้วทำยังไงต่อพี่เมย์บอกว่าต้องใส่ยาป้องกันเชื้อโคไตไซนะคะโคไตไซในอัตราป้องกันทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำใหม่จะคุมเชื้อได้5วันหมายความว่าถ้าเกิด5วันขี้เกียจเปลี่ยนน้ำ7วันพี่เมย์บอกว่าโอเคยังพอได้นะอีก2วันนะคงไม่ติดเชื้อมากมายนะคะระหว่างนี้ประสิทธิภาพจะลดลงเรื่อยๆเราต้องพูดความจริงนะการในการขาย product ทุกตัวบนท้องตลาดไม่สามารถคุมเชื้อได้ 100% กระทั่ง7วันนะคะ เสื่อมสลายไปเรื่อยๆอันนี้ต้องบอกจะได้เข้าใจหลักการว่าอ๋อ7วันทำไมคุณถึงให้เปลี่ยนน้ำนะคะจึงเป็นแบบนี้นะคะ 0.5 cc ค่ะดังนั้นเนี่ยโหลน้ำมันครึ่งลิตรนะคะพี่เมย์ก็ใส่คุ้มแค่ 0.25 เองนะคะใส่นิดเดียวเอง เสร็จแล้วใส่ปลาตามได้เลยพี่เมย์ไปตักปลามาใส่ได้เลยค่ะ เอาตัวเมียมังกรแดงนี้เลยค่ะเอาฝาหายเลยค่ะกระเด็นกระดอนไปไหนนะ โอเค นะคะ ค่ะ ต่อเลยค่ะ ปลาขอเป็นตัวผู้2ตัวค่ะสีแดงล้วน2ตัวค่ะ สีแดงล้วน2ตัวเจอกันเลยค่ะให้มันพองกันเลยค่ะเพื่อนๆจะได้เห็นนะคะ เชิญค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพี่เมย์จะปิดไลฟ์แล้วไลฟ์แป๊บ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 นะคะก็อย่าลืมนะคะสินค้าอยู่ในตะกร้าของ TikTok นะคะใส่ปลาตามได้เลยนะคะ โอเคเกือบกระโดดออกนอกโหลแม่ นะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวน้องก็พองน้องก็กลางแล้วนะคะอ้าว ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราพี่เมย์จะทำการคลุกอาหารให้ดู นะคะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวค่ะ น้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็พองกลางแล้ว เพราะว่ามันปรับค่าน้ำแทนนินของเราจะมีกลิ่นพิเศษเฉพาะนะ ให้ปลารู้สึกว่าปลอดภัยนะคะ โอเค นะ เวลาเช็คอาการปลาว่าพองกลางหรือไม่นะ คุณดูครีบเครื่องกลางบานได้เต็มที่ ถ้ามันเคย 180 องศาก็ 180 องศาเหมือนเดิม ไม่หุบไม่ติดไม่หนีบนะคะ แบบนี้น้องตกใจอยู่ไม่ต้องตกใจพี่ปลาหนูป่วยมาทำไมมันไม่กลาง นี่คุณดูครีบเครื่องดีๆเนี่ยมันยังสยายอยู่ ไม่มีเชื้อราไม่มีจุดขาวนะคะ ปลายังปกติ เดี๋ยวรอให้มันปรับสภาพแล้วให้มันพองนิดนึง เราต้องทำให้มันกลางให้ได้ ถ้าทำยังไงก็ไม่กลางแสดงว่าปลาติดเชื้อ ดังนั้นรีบใช้ยารักษาภาวะทิควบคู่กับโคไตไซได้เลย ดังนั้นพี่เมย์ขอสรุปในเรื่องของน้ำนะ พี่เมย์จบนะคะ product ของน้ำและการป้องกันเชื้อเนาะ ก็จะมีแทนนินสกัดเลือกสูตรสีใดก็ได้ น้ำส้มน้ำทองน้ำฟ้านะคะ เลือกสูตรสีใดก็ได้3สีนี้นะ เพื่อนๆ3สีนี้นะคะ หลังจากนั้นทำไมคะ ใส่ควบคู่กับยาป้องกันเชื้อในอัตราป้องกันทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำใหม่ 7 วัน 100% เปลี่ยนน้ำทีหนึ่ง3สีนี้จะเลือกใช้สีไหนก็ได้ วันนี้สีฟ้าพรุ่งนี้สีส้ม อีกอาทิตย์หน้าสีทองอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพราะประสิทธิภาพเหมือนกันต่างกันแค่สีน้ำเท่านั้น จบเรื่องน้ำ2ตัวง่ายๆนะคะ เกลือไม่ต้องหาใบหูกวางไม่ต้องใส่นะคะ น้ำประปาไม่ต้องพักสลายคลอรีนทันที เรื่องอาหารนะคะ เรื่องอาหารพี่เมย์จะจบที่อาหารเม็ดจิ๋วนะคะ กับวิตามินอะมิโนไวต้านะคะ วิตามินอะมิโนไวต้า ให้วันละมื้อเท่านั้นนะคะ สีสันโครงสร้างระบบสืบพันธุ์จะมาครบถ้วนนะคะ นั่นหมายความว่าต่อให้10อาหารสดคุณมาเวียนกันให้แน่นอนคุณหา ADEK ไม่ได้และ B1 ถึง B5 ไม่ได้เท่าอะมิโนไวต้าแน่นอนอะมิโนไวต้าถูกนำไปใช้ในวงการสัตว์ปีกสัตว์บกด้วยนะคะนำไปใช้ในไก่ชนค่ะ ซึ่งโดบก่อนลงแข่งนะคะฮีทจะมานะคะ เพิ่มพลังงานค่ะ และถูกนำมาพัฒนาในการใช้ปลาสวยงามมีที่นี่ที่เดียวนะการกระบวนการการกินต้องผ่านกระบวนการการกินเท่านั้นนะคะ วิตามินที่บอกว่าหยดลงน้ำใช้ไม่ได้นะ วิตามินที่บอกว่าให้ปลาแล้วหยดลงน้ำนั่นตามความรู้สึก เพราะอะไรรู้ไหมปลามีระบบป้องกันหลายชั้นตั้งแต่เกล็ดกระดูก เกล็ดเนื้อเยื่อเหงือก และผ่านเขาเรียกว่าการซึมผ่านเนื้อเยื่อต่างๆนะคะ ปลามีกระบวนกลไกในการป้องกันไม่ให้น้ำซึมไหลผ่านนะคะ อย่าเห็นว่าปลาอยู่ในน้ำแล้วมันกินน้ำตลอดเวลา ไม่ใช่กว่าแต่ละอย่างของเหลวจะเข้าไปในตัวปลาได้นะคะ ระบบออสโมซิสมันไม่สามารถเข้าได้ง่ายๆ ดังนั้นวิตามินคุณอยากให้มันถึงต้องผ่านกระบวนการกินมันจะไปทำงานและดึงสารบางตัวจากอาหารนะคะ ควบคู่กันทั้งหมดเป็นวิทยาศาสตร์มันต้องอธิบายให้ได้นะคะ ดังนั้นวันละมื้อเท่านั้นกินแล้วไม่ได้โม้อีกกินแล้วไม่ได้เห็นแค่ว่าอะไรคุณต้องดูปฏิกูลมูลปลาอาหารของพี่กินแล้วดูได้ตั้งแต่ขี้ปลาเลยปฏิกูลมูลปลาหมายความว่าจะเป็นผงละเอียด หากอาหารใครให้กินแล้วปลายังเป็นสีดำก้อนใหญ่อยู่เปลี่ยนแบรนด์เปลี่ยนยี่ห้อซะนะคะ เพราะหมายถึงระบบการย่อยไม่สมบูรณ์ของพี่กินแล้วไปดูที่ก้นโหลได้เลยจะเป็นผงเล็กละเอียดนั่นหมายถึงกระบวนการย่อยสมบูรณ์และมันย่อยมากๆเพราะในอะมิโนเวต้ามีจุลินทรีย์ค่ะ เป็นล้านๆ ตัว เยอะมากนะคะที่ไปช่วยในระบบการย่อยวันละมื้อเท่านั้นเวทโภชนาการมาแล้วให้เยอะตายให้ เวลานะไม่ใช่ให้พอควรอ้าวการคลุกวิตามินแบตจะหมดแล้วเหลือ 20% หากระปุกที่มีฝาปิดนะคะร้าน20 บาทกระปุกไหนก็ได้พี่เมย์มาเทอาหารแบ่งเข้าไปแหมแบตก็จะหมดอีกเอาขอคลุกอาหารให้คุณลูกค้าดูสินค้าอยู่ในตะกร้านะจ๊ะ มาเทเลย เทเลยเทเลยแบ่งไปพอประมาณนี้แล้วแต่เลยจะผสมสักอาทิตย์หนึ่งผสมที2อาทิตย์ผสมทีเอาเปิดวิตามินอะมิโนไวต้าขวดเล็กหยดให้รู้สึกว่าทั่วแต่ไม่ต้องแฉะนะจ๊ะหยดแฉะทำไมน้ำมันเสียเร็วไม่ใช่อะไรวิตามินมันมีระบบกลไกในการขับออกอยู่แล้วกินมากไม่เป็นไรกินทุกวันไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลค่ะหยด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 ให้รู้สึกว่าทั่วอ้าวคิดว่าคลุกกันทั่วแน่แล้วนะคะเห็นไหมคะเป็นหยดน้ำสีแดงคลุกเลยค่ะ ปึ๊บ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 มาเหมือนคลุกข้าวเลยคลุกข้าวให้น้องกิน ใส่อะไรลงไปด้วยใส่ใจลงไปด้วยนะคะคลุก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 เห็นไหมก็ทั่วไม่แฉะนะคะน้องไม่แฉะหลังจากให้กินแล้วเหลือให้ปิดฝาให้สนิทนะคะมันจะได้กรอบอร่อยถ้ามันเหนียวโดนอากาศมามันจะไม่กิน แอะแอะแอะข้อห้ามนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอโทษเพื่อนๆ <laughs> ขอโทษค่ะ ข้อห้ามนะคะพี่เมย์บอกเปลี่ยนน้ำใส่โคเตไซแล้วแหมปรุงอาหารแล้วเนี่ยปลามันได้กลิ่นพี่พูดจริงๆนะตัวเองมันได้กลิ่นจริงๆนะ มันได้กลิ่นนะคะเนี่ยพี่เมย์จะบอกว่ามันได้กลิ่น ห้ามให้เด็ดขาดนะ เพราะอะไรถ้าเกิดคุณเปลี่ยนน้ำแล้วให้อาหารทำไม ปลาเป็นท้องอืดท้องมานนะจ๊ะน็อกน้ำตายทันทีนะประเภทที่ว่าซื้อปลามาซื้อปลาถุงปลาโหลปลาสวยงามทุกชนิดกลไกเดียวกันค่ะเวลาปลาเคลื่อนที่ลำไส้มันไม่ทำงานเวลาเปลี่ยนย้ายโหลลำไส้มันไม่ทำงานดังนั้นถ้าคุณไปฟีดอาหารมันออกมันอ้วกแล้วมันน็อกน้ำตายทันทีเลยนะดังนั้นวันนี้เปลี่ยนน้ำพรุ่งนี้ค่อยให้อาหารจ้ามันไม่เป็นไรเว้นอย่างน้อยนะคะ2กิจกรรมนี้4ชั่วโมงห้ามลืมนี้มือใหม่เกิดเคสทุกวันเกิดเคสทุกวันจริงๆแล้วปลาท้องอืดท้องอืดแล้วแก้ไม่ได้นะคะเพราะมันเป็นที่ระบบลำไส้พังลำไส้ภายในนะคะอ้าวไปลองเอาอาหารให้ปลาสักไหนตัวอื่นไปเดี๋ยวจะได้จบไลฟ์แล้วค่ะมาพี่เมย์มา ให้สีอะไรดีเอาให้อีมาเบิลก็ได้นี่วอร์ดเต็มเลยนะเพิ่งเปลี่ยนน้ำนะคะแทนนินสกัดอันนี้เป็นสูตรน้ำสีทองนะจ๊ะอ้าวมาพี่เมย์ขอ มาให้มันดมชมกลิ่นเนี่ยให้แค่นี้เองต่อมื้อต่อวันต่อตัวน้อยไปหน่อยเดี๋ยว ตัวเองแหมมันม้วนไปหน่อยเนาะเนี่ยต่อมื้อต่อวันต่อตัวเนี่ยแค่เนี้ยตัวเองแค่เนี้ยมันน้อยมากเนี่ยพี่เมย์ให้ไปแล้วตัวเองเห็นที่โหลไหมเห็นไหมไม่มีสีดำและก้อนใหญ่เลยหมายถึงระบบการย่อยสมบูรณ์ นะคะ พี่เมย์ให้ไปแล้วไม่อยากให้ซ้ำนะคะเดี๋ยวมันท้องอืด เนี่ยมันก็กินทุกตัวเนี่ยพี่เมย์ก็ให้ ด้อมให้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันได้กลิ่นนะบอกให้ว่ามันเป็นอาหารสำหรับปลากินเนื้อคุณไม่ต้องกังวลเลยเรื่องมันจะไม่กินอ่ะมันกินทุกตัว นะคะอ่ะมาสายพันธุ์อะไรอีกเอาโค้ยหน่อยสองหางหน่อยอ่ะพี่เอาไฟเหยียบมาหน่อย อ่ะหนูได้กลิ่นแล้วไหมลูก อ่ะได้กลิ่นอ่ะนิดนึงนิดนึงเนี่ยโหมันกินหมับหมับเข้าให้เลยค่ะ นะคะ ปลาถูกออกแบบมาให้สรีระนะคะมันเหมือนปากมีลักษณะเหมือนช้อนดังนั้นมันก้มลงไปกินเศษอาหารได้แน่นอนมันกินแบบนี้เลย ให้วันละมื้อเองนะคะห้ามให้2มื้อนะเพราะอาหารวิตามินกับอะมิโนไวต้าของพี่เมย์ถูกเวทโภชนาการมาเพียงพอแล้วอาหารของพี่เมย์นะขี้ปลากินจะเป็นผงสีแดงละเอียดไม่มีก้อนดำใหญ่ นั่นหมายถึงระบบการย่อยไม่สมบูรณ์เปลี่ยนอาหารเลยเปลี่ยนอาหารเลยนะจ๊ะของพี่เมย์ขี้จะเป็นผงละเอียดแบบนี้นะคะสีแดงนั่นมันแสดงให้เห็นทางกายภาพเลยให้ดูขี้ปลาพี่มันแสดงอาการหลายๆอย่างนะคะดังนั้นไม่ต้องโม้พี่เมย์ไม่ได้โม้เลยพี่เมย์ให้ดูนะคะในเรื่องของปฏิกูลมูลปลามันเห็นทางกายภาพกินอะไรไปคุณก็จะได้อย่างนั้นนะคะปลาก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าสีดำ ก้อนใหญ่มากๆแบ้งๆคุณไปเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นอาหารเม็ดจิ๋วกับวิตามินอะมิโนไวต้าดูในตะกร้าสินค้าได้เลยวันละมื้อเองค่ะพอแล้วทีมวิจัยเวชโภชนาการมาพอแล้วอะมิโนไวต้ามีส่วนในการเพิ่มพลังงานสุดๆ7วันนะคะสำหรับปลาที่ใช้กับปลาไม่ใช้นะให้นำมา test นะคะทดสอบโดยกระบวนการวิทยาศาสตร์นะนำมา test ทีละ3ตัวแล้วคุณก็จะเห็นว่า สีสันโครงสร้างระบบสืบพันธุ์ความคลึกครื้นสมบูรณ์ แตกต่างแน่นอนค่ะนะคะพี่เมย์ให้วันละมื้อพี่เมย์ให้เช้าไปแล้วอันนี้พี่เมย์จะไม่ให้เพิ่มแล้วเนาะนะคะประมาณนี้โอเคแบตจะหมดแล้วเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะปิดไลฟ์ไปก่อนแล้วนะตัวเองแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่พอดีมันจะเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรจะปิดฟาร์ม เดี๋ยวน้องก็จะต้อง เก็บของกันแล้วค่ะนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มีอะไรตัวเองทัก ID Line ใส่ at sign นำหน้า แล้วพิมพ์ชื่อแบรนด์พี่เมย์เลยนะพิมพ์ชื่อแบรนด์ด้านบนเลยนะคะแล้วก็มีอะไรก็ทักแชทมาได้เลยเอาว่าอย่างนี้เถอะนะคะสำหรับคนที่สั่ง TikTok Shop นะจ๊ะพี่เมย์ก็แพ็คเรียบร้อยแล้วรอวางของไว้หน้าคาเฟ่นะคะแล้วก็เดี๋ยวรอขนส่งมารับจะช้าที่ขนส่งนะไม่ได้ช้าที่พี่เมย์นะอ้าวโบยเลยโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะปิดฟาร์มแล้วตัวเองใครอยากดูปลาอะไรทักแชทมาได้เลยนะพี่เมย์ถ่ายรูปให้ดูได้ทุกคนเลยค่ะเพราะว่าออเดอร์คิวมันยาวมากเลยว่าพี่อยากดูมังกรดำพี่อยากดูมังกรแดงอยากดูโค้ยอยากดูอะไรทักมาทักมาขอให้ทักมาเดี๋ยวจะถ่ายให้อดใจรอนิดนึงนะคะเพราะปลาเนี่ยมันถ่ายรูปยากเพื่อนๆ